มีคนแซวแรงๆด้วยแซวว่าไง
เซลแบบว่ารถอะไรอยู่ลาวๆอะไรไม่ค่อยสวยอะไรอย่างนี้ครับ
คอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีก็ผมไม่สนใจก็เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถของผมด้วยผมชอบในแบบนี้ผมทำในแบบนี้แล้วก็ ผมรักในแบบนี้ครับ
โอ้โห
อัพใหม่หมดเลย
70ชัก7
ครับ
แปลกอีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้ผมมาเยือนที่ทุ่งสงแปลกอีกแล้วคอนเซปต์ของช่องที่ผมได้รับการันตีจากคนดูคือยืนหนึ่งเรื่องความแปลกในเพจครับอันนี้ผมไม่ได้อวยตัวเองนะอันนี้คนดูเป็นคนตั้งฉายาให้กับเพจผมวันนี้ผมพามาดูสายแปลกอีกแล้วฮะแปลกดิบเก่าเถื่อนโอ้ทุกอย่างยำรวมกันหมดเลยครับเป็นรถที่คนดูอาจจะร้องจากอาจจะอุทานด้วยภาษาที่หยาบๆว่ารถเที่ยอะไรวะเนี่ยแต่ท่านผู้ชมครับรถคันนี้มีของแน่นอนแล้วก็เป็นรถที่มี character เด่นมากไม่รู้ว่าเด่นในทางไหนนะท่านผู้ชมแต่ต้องไปดูรถกันเลยเจ้าของเขาอยู่ตรงนู้นแล้วไปเฮ้ยทำไมต้องผมอะเปลี่ยนไปน่า rerun อีกแล้ว
อ๋อ มีพิธีนิดหน่อย
วิธีอะไร
พิธีขอแฟนครับ
ขอแฟน
ครับ
คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
<laughs> ต้องลองต้องลอง
เห็นบอกว่าหมดไปครึ่งล้านเลยเหรอ
ใช่ใช่นิดหน่อย
นะของมันต้องมี
ใช่ครับ
รักแฟนมากแหละถึงยอมใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไม่รักก็ไม่ยอม
เดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวเอารักรถมากกว่าอีก
เอาจริงเหรอ
<laughs> ใช่
ทิวผู้รักครอบครัว
<laughs>
เนินจริงอ่ะ
จริงจริงอ่ะ
หมดเวลาเลยนะถ้าเกิดแต่งงานนี้แบบ
ใช่ใช่
อดที่จะได้มองสาวๆเลยนะทิว
น่าจะต้องเลิกแต่งรถแล้ว
ดูสภาพนะครับท่านผู้ชม ดู
เบาะก็เอกครับ เหมือนเดิม
บ่อแหกไม่แดกได้ไงโหแล้วดูสภาพดิ ไม่เปลี่ยนด้วย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไว้แบบนี้เลย
อันนี้เอาไปทอดมาแล้วรู้สึกมีความกรอบ ฮะ
<laughs> กรอบนี่ยังกรอบอยู่
เอาไปทอดมาเหรอ
<laughs> ไม่กรอบตากแดดครับ
เฮ้ยกรอบนะ
ใช่ใช่
กรอบที่ประชดนะดราม่าเป็นไง
<laughs> ดราม่าก็เยอะอยู่
เยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรคือ
ใช่ ใช่รับได้รับได้ มันเป็น
มันมีสองมุม
ใช่ครับ
คอมเมนต์ดีก็ดี
ใช่
คอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่ดี
ใช่ครับ
คนที่ไม่เข้าใจก็เตะมันไป
ใช่ไม่สนใจอะไรเลย
แต่คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ดราม่ามาดู ยางทิว
<laughs> รอบนี้น่าจะโดนอีก
นะ
รอบนี้
ทำไมไม่เปลี่ยน
ซื้อไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อซื้อแล้ว
ซื้อแล้วทีแล้ว
ยังไม่มีเวลา
ใช่ครับเนี่ยเพิ่ง
ช่วงนี้กำลัง in love อยู่
ใช่ใช่
เอาจริงนะ
ครับ
รถกระบะรถเก๋งรถอะไรแต่งสวยทุกคันเลยแต่ทำไมคันนี้แบบสภาพมันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ
อยากให้ ร้ายๆแบบนี้
คอนเซ็ปต์มันต้องเป็นรถร้ายเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทิวเมืองรถร้ายนี่ไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วย
ใช่ใช่
ตั้งใจ ไม่ใช่ว่าเพราะเราขายแบบรถเก่าอย่างนี้เหรอรถร้าย
ใช่ขายรถเก่าด้วยขายทำโจแบบนี้ด้วย
ทำโชว์แบบสภาพดีๆให้เขาออกงานหน่อยคุณทิวครับเชิญไปงานบุรีรัมย์1,000 เมตรหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้เขาไม่กล้าเชิญนะทิวนะมันจะมีแต่พวกเราๆที่ชอบรถสไตล์แบบเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่
ท่านผู้ชม ดูเพิ่มเติมมา ตะกร้าบิดขึ้น
แต่ก็ เชือกร้อยรองเท้า
เชือกร้อยรองเท้าก็มา
<laughs>
ที่เพิ่มเนี่ยฮะที่เห็นเปลี่ยนแปลงคือลงกลึงเข็นถ้วยยางไอ้นี้ก็ดูเหมือนจะแตกมากขึ้นด้วยได้ขับไหมหลังจากที่ลงไปละ
นะก็จอดยาวเลยหลังจากนั้นก็เอาเครื่องลงจอดยาวเลยเนี่ย
จอดยาวเลยนะ เป็นไงคนรู้จักเรามากขึ้นไหมกับตรงนี้
ก็มาขึ้นเยอะเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ใช่ผู้ติดตามในเฟซก็เยอะขึ้น
ได้ลูกค้าเยอะขึ้นไหม
ใช่ได้
อย่าลืมลงสปอนเซอร์บ้างนะ
ได้
เอ้าท่านผู้ชมมาดูข้างหน้าหน่อยผมเห็นแล้วแบบผมสะเทือนใจ ไอเนี่ยคือเขาเรียกว่าโคตรพ่อสนิมสนามจริงๆนะผู้ชมมาไล่มาเรียงๆฝั่งนี้เลยมันก็ยังเป็นโช้คแดงเดิมทิวที่เปลี่ยนมันคือเครื่องยนต์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ เครื่องอย่างเดียวครับสภาพยังเหมือนเดิมอยู่
อ้าวถ้าใครยังไม่เคยดู EP แรกดู EP นี้ก่อนนี่เป็นการเจาะแบบโดยใช้เครื่อง พิเศษนะฮะ
<laughs>
เจาะยังไงไม่ให้สภาพอย่างนี้วะเนี่ย
ไม่รู้จะบอกยังไงเลยผม
หรือว่าโช้คมันกระทุ้งขึ้นเองวะ
มันกระทุ้งขึ้นเองครับ
โอ้โห อันนี้แอบ EP นี้นะครับแอบเปลือย
เบื่อ
ไม่ใส่พวก
ใช่ได้โจเลยโจเลย
บังลมโชว์เลยฮะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมดูหน่อยมันมีของอะไรทิว
มี นิดหน่อย
ไม่นิดอะ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวทำไมหัวโตอะเว็บ
อัพจากเครื่องเก่ามา
ที่บอกว่าจะอัพ
ใช่
นี่ทำจริงด้วย
ที่เกินไม่รอบที่แล้ว เนี่ย
อันนี้นึกว่าเกิดเล่นนะเว้ยเนี่ย
ทำไว้ <laughs> เกินจริงครับ
ทีแรกนึกว่าสีวาล์วด้วย
อ๋อจับไปแบบที่ว่าแบบอย่างที่เขาทำกันมันไม่แปลกเลยต้อง
ทั่วไป
ใช่ต้องเป็นแบบนี้
แล้วคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าลาวๆเยอะโกรธไหม
ไม่กดรับได้มัน อย่าไปสนใจนะแบบนั้น
ใช่ไหมปล่อยผ่าน
ใช่ ใช่ปล่อยผ่าน
คนรักก็รัก
บางทีคนไม่มีตัวตนอะไรแบบนี้มารูปโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรมาเมน
อันนั้นพวกมาพร้อมดราม่า
ใช่ใช่
พร้อมดราม่าจริงๆมาท่านผู้ชมดูรอบๆรถผมก็ไม่ให้รู้จะให้ดูอะไรนะครับแต่ระบบเครื่องยนต์ของเขาสุดจริงๆยางนี่คงไม่ต้องยางสนามนะครับออกจะไปวิบากแล้วด้วยซ้ำข้างหลัง
อย่างหลังเตาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอบที่แล้วไม่มีใช่ป่ะยางเส้นนี้
มีเส้นนี้เส้นนี้เลยรอบที่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมองแล้วเห็นเป็นทรงวิบากเฉยวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย ทำให้มันดีหน่อยลูก
เดี๋ยวเนี่ยจะเก็บใหม่หมดแล้วจะเก็บแบบอย่างดีอย่างดี
เอา ดูเครื่องยนต์หน่อย
ได้
ใส่หลอกวะเนี่ย
ไม่รอครับเดี๋ยวจะตาได้ดูเลยตอนท้ายคลิป
เอาเรื่องจริง
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ย
เครื่องจะเป็นเครื่องก็ลูก70จาก7
ถามจริง
จริงครับ
โอ้โห
อัพใหม่หมดเลย
70ชัก7
ครับมีชุดลูกเกียร์1ชุดด้วย
บ้าไปแล้ว
เครื่องนี้พวกกันเขาทำไว้ที่ชุมพรแล้วเขาให้มาราคาไม่กี่บาทพวกกันใช่ครับแล้วก็ผมมาทำต่อ
ครับผม
ใช่ครับ
ทำเครื่องหรือทำต่อ
ทำเครื่อง
ทำเครื่องต่อ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกครับพวกเรือนพวกอะไรเงี้ย
อ๋อเรือนก็250แล้วก็มีเนี่ยครับ
ตัวไหนอะ CRF หรือ
CBR เอ๊ะครับ
CBR 250
250
ตอนที่เอามามันสภาพมันสามารถขี่ได้เลยป่ะ
ไม่ไอตัวเครื่องใช่ไหม ใช่ไม่ยังขี่ไม่ได้มีแค่แข้งตรงกลางมาแล้วก็ช่วงหัวมาแล้วก็ด้านในไม่มีอะไรแล้วก็ผมมาใส่ใหม่หมด
คือการจะจบเครื่องนี้แล้วเพราะว่าเครื่องบล็อกลูกที่แล้วขายไปแล้ว
ใช่ขายไปแล้วครับ
8,000
ใช่ครับ
เจ็บ
เจ็บลูกนั้น
เฮ้ยใช่ป่ะเจ็บหรือไม่เจ็บ
เจ็บเยอะเลยลูกนั้น
คนที่เจ็บเป็นคนที่ซื้อแกเปล่า
<laughs>
<laughs> แต่มีเอกสารเรียบร้อย
มีครบหมดเลยครับ
limited นะครับผมบอกเลยคันนี้ limited edition มีประมาณนี้ 70ชัก 7ได้เปล่า
ใช่ เจ็บจักเจ็ด ใช่ครับ
ชัก13เปล่า
<laughs> มี
ฮะ
จักเจ็ดครับ
ชัก7นะโอ้โหแล้วมันเข้าเฉยอะ ตั้งชื่อให้มันสักหน่อยเดี๋ยว
ไอเบียดตั้งให้เลย
ตั้งไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าอยากได้ชื่อมากบอกสภาพแม่งน่ามีชื่อยิบหายเลย
<laughs> เนี่ยอยากได้ชื่ออยู่เหมือนกัน ให้คนดูตั้งให้ดีกว่าเดี๋ยวก็ไปดูคอมเมนต์เขา
เดี๋ยวดูคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าถูกใจเสียทิวให้ 5,000
ได้
ลั่นปากแล้วนะ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวว่าแต่สภาพนี้พี่บอกตรงนะพี่เป็นคนที่ชอบรถสภาพแบบเนี้ย
<laughs> หยอก ใช่เรามันสายแปลกไง
มันหาคนทำแบบนี้ยาก
ใช่ใช่
คนที่ทำแบบเนี้ยลูกบ้าเยอะ
<laughs>
เอาจริงเราเป็นคนบ้าๆเหมือนกันเพราะว่ารถพี่เครื่องแฝงทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่
ทั้งเทน่าเครื่อง RGV อะไรเงี้ยคือของพี่สไตล์แบบแนวนี้เหมือนแกแต่ว่าพี่แต่งทำใจไม่ได้เหมือนแกว่ะจริง
<laughs>
สภาพแบบนี้แบบพี่ต้องยกแกเป็นโนหนึ่งแล้วนะ
อันนี้มันต้องบ้าจริงๆบ้ามากครับ
บ้ามาก กล่องไฟไม่ของอะไรเนี่ยทิว
กล่องไว้กล่องไอ้ กล่องเดิมของร้อยมากเลยดีแม็ก เนี่ยดู
อ๋อรอบนี้ดีกว่าที่รอบที่แล้วครับใส่น็อตแต่ขี่กลางฝนไม่ได้ท่านผู้ชมฝนกำลังมาด้วยสุดว่ะ
ใช่ครับ ใส่น็อตใส่น็อต <laughs>
บอกว่าสุดยังไงอะ Waveหัว CB ท่านผู้ชมอยากฟังเสียงไหมอาจจะแขวนเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแขวนเอากระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไหม
ไม่ขี่ได้จริงครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์
แต่ทำไม ท่อคอท่อเล็กจัง
คอโต้เนี่ยยังไม่ได้ทำเลยคอโต้ยังเป็น
อ๋อนี่ยังไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงคอท่อมันต้องแบบ
มันต้องขยายใหญ่กว่านี้
รุ่นของพี่นะ
ใช่ใช่ครับ
รุ่นของพี่เลยแหละ
มัน <laughs> ไปไม่ทันเลยมุก
แต่ถ้าไข่ไม่ถึงแน่นอนอ่ะ
<laughs>
ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้ด้วยอ่ะฝั่งนี้มีอะไรหม้อน้ำก็มาเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ครับหม้อน้ำซีบีครับ
โปรเจกต์นี้เท่าไหร่
โปรเจกต์นี้เครื่องได้มาพูดตรงๆก็พวกกันไม่ถึงหมื่น
โอ้
ใช่แค่แก๊งกลางนะแค่แก๊งกลางกับชุดหัวมาแต่ว่าด้านในไม่มีอะไร
เรื่อง ครับผม อ๋อมาทำกันเอง
แล้วก็มาทำกันเองเนี่ยพวกทำ
อ๋อประมาณนี้ครับอาจจะได้ยินเสียงเลื่อยยนต์หน่อยนะฮะตอนนี้เขากำลังเมามันอยู่กับการตัดสวนยางปะ
ใช่ครับแต่ตอนยัง
อ่ะทิวสุดท้ายแล้วขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมคันนี้
ได้
กูจะเรียกอะไรวะอีแก่อีรถร้าย
เดี๋ยว ต้องชื่อมันต้องแปลกๆด้วยเลย
ว่ะ
ใช่เดี๋ยวดูคอมเมนต์ว่าถูกใจอันไหน
ชื่อต้องอินเดียปะ รอบที่แล้วอินเดียมาเลยนะ
<laughs> อินเดียมา ได้เดี๋ยวให้น้องผมสตาร์ทผมเจ็บเท้าอยู่
อ่ะ ลองหน่อยครับ โอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ได้ไหมพี่ ได้ไหมแบบนี้
ได้อะไร
ได้ไหมเสียงแบบเสียงแบบนี้ได้ไหม
ได้อะไรล่ะ โอเค
<laughs>
นุ่มนะแต่มันเหมือนยัง
ใช่
คอมันยังเล็กอยู่
ใช่คอมันยังเล็กอยู่มัน <laughs> ลองเอาไปกับแถวนู้นไหมอะ
ไปขับไหน
แถวป่าบนนู่นที่พี่อยู่
ไม่เป็นไรครับไอเนี้ยไม่น่าจะรอดด่านดูทรงแล้ว
<laughs>
อ้าวโอเคโอเค
ได้
อ้าวทิวมาสุดท้ายแล้ว ฝากอะไรท่านผู้ชมจะไปไหนแล้ว
โง่ เนื้อไปยืนตรงนู้น
เอาฝากเลยท่านผู้ชมหน่อยอะ
ฝากติดตามรถกันนี้ด้วยเดี๋ยวไม่รู้จะอัพไปเลยต่อเดี๋ยว
รถถังนี่เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวต้อง รอติดตามครับ เฟซบุ๊กก็บรรณาดินจีบโจงเหมือนเดิมครับ
ครับแล้วก็ต๊อกติก
TikTok ก็เหมือนเดิมครับชื่อเหมือน Facebook เลยครับผม
ครับผม TikTok ก็คนตามมากขึ้นแล้วตอนนี้ก็ขายรถด้วยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับขายรถด้วย
ขายรถอะไร
เนี่ยรถตลาดทั่วไปก็รถกันสิแบบนี้นะครับแถวบ้านรถจักรยานด้วยเลย
ราคาหลักพัน
ใช่ใช่ใช่
เห็นเนี่ยแล้วราคาหลักพันหลักหมื่นก็มีนะแล้วแต่ตามสภาพแต่ส่วนมากน้องทิวจะขายรถคลาสสิกเป็นหลักเนาะยืนคลาสสิกเป็นหลักเลยเพราะว่าน้องจริงๆน้องหลงใหลรถคลาสสิกมานานละตั้งแต่เจ้าตัวตระกูล
มีหมดมีหมดครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่
A มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ใช่ ก็เริ่มมาจากรถคลาสสิกนี่แหละครับ
ครับผมเอาจริงๆถ้ามีแบบคนบ้าๆเหมือนแกรสนิยมเหมือนแกอย่างเงี้ยขอถามซื้อกันนี่ขายปะ
อันนี้เหรอยังไม่ขายก่อน ไม่
ยังไม่ได้ราคาหรือเปล่า
มีโปรเจกต์จะขายไม่ขายจริงๆอันนี้
ฮะ
ไม่ขาย
ท่านผู้ชมรอชมนะของแปลกผมยังมีอีกมากมายเหลือเกินแล้วก็อีกคันหนึ่งกำลังรออยู่นะครับทิวขอบคุณมากน้องสำหรับเวลาขอบคุณครับ
ได้ ดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ EstMotoThailand ครับอยู่กับทิวเมืองรถไลท์อย่าลืมเข้าไปติดตามน้องเยอะๆแล้วก็คงจะได้ดู EP แปลกๆจากน้องทิวอีกแน่นอนนะครับขอเวลาเพราะตอนนี้เขากำลังมีความรักอยู่นะครับผม
<laughs>
เอาคันนี้ไปนำขบวนเลยดีป่ะ
ได้กันนี้นำขบวนเลยใช่ใช่แต่เบียร์ต้องมานะ
นะ ทิว มาสัญญา
ได้เลย
แต่งเดือนไหนวะ
ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> ยัง
ดีมีกำหนดแล้วบอกแพมๆล่วงหน้าหน่อย
ได้ครับ
จะได้บินลงมา
ได้เลย
ตามนั้น
ครับ
ให้พี่ขับก็ได้คันนี้
ได้เลยได้เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs>
<laughs> สมมติจะเล่นอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ